โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมกันวันนี้ผมภูมิจะแปะ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซานภาคหนึ่งนะครับเนาะหรือว่าในส่วนตัวของเกม SoulLand Magic นะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะต้องขอย้ำอีกรอบนะครับว่าเกมเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนซึ่งผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนตัวของวันนี้นะครับผมพูดในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าผมจะลองมาทดสอบในส่วนตัวของกิจกรรมไอตัวฝึกฝนปีศาจของไต้ซือเนี่ยนะครับหรือว่ากิจกรรมไส้กรอกของเราเนี่ยนะครับนะผมจะลองใช้ในส่วนตัวของตัวละครที่เป็นไต้มู่ไป๋ลองดูนะครับเนาะเพราะว่าไต้มู่ไป๋เนี่ยมันจะมีโอกาสในส่วนตัวของอ่าได้ของรางวัลเนี่ยคูณสี่ใช่ไหมถ้าเป็นตัวของออสการ์เนี่ยเราลองไปแล้วก็มีโอกาสได้ของคูณสองเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่คราวนี้เนี่ยเราจะมาใช้เพชรเนี่ย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เพชรเนี่ยนะครับหรือว่าเปิดกล่องประมาณห้าสิบเอ็ดกล่องเนี่ยลองดูซิว่าไต้มู่ไป๋เนี่ยของที่มันคูณสี่เนี่ยมันจะมีโอกาสได้เยอะหรือเปล่าแล้วก็ผมเนี่ยสงสัยเหมือนกันว่าสรุปแล้วออสการ์มู่ไป๋เนี่ยครับหรือว่าถังซานเนี่ยตัวไหนดีกว่ากันผมก็เลยเอามาอีก ไอ ดี หนึ่งเลยครับ ไอ ดี หนึ่งเนี่ยผมจะเปิดถังซานครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เพชรครับห้าสิบเอ็ด ครั้งเหมือนกันเพราะว่าถังซานเนี่ยมีโอกาสโดนตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเรามีโอกาสที่จะได้ของข้างหน้าตรงข้างหน้าสองอัน แล้วก็ข้างหลังสองอันเพราะฉะนั้นถังซานมีโอกาสได้ของห้าชิ้นเรียงกันแบบนี้สมมติผมตกตรงนี้ใช่ไหมอ่ามันก็จะได้ของข้างหน้าสองอันของข้างหลังสองอันแต่ว่ามันเป็นโอกาสครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นถังซานเนี่ยเราจะมีโอกาสได้พวกตาเทพพวกหินตีบวกพวกกล่องอุปกรณ์เนี่ยเยอะกว่าเพราะว่าถ้าเป็นตัวของออสการ์แล้วก็ไต้มู่ไป๋เนี่ยมันจะต้องโอกาส อาร์ เอ็น จี จริงๆที่แบบไปตกของดีๆแล้วมันคูณสี่กับคูณสองเพราะฉะนั้นผมเลยก็จะมาลองทดสอบสองตัวดูนะครับอ่ะเดี๋ยวซื้อไปเลยนะ นะประมาณนี้ครับปึ้งเข้ามาอ่ะเดี๋ยวจะกดไปทีละครั้งก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไต้มู่ไป๋มันเจ็ดใช่ไหมโอเค ปึ๊บอ่าประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาเป็นออสการ์นะออสการ์แล้วผมจะกดคูณห้านะครับ ปึ๊บเพราะว่าไอตัวไต้มู่ไป๋มันเจ็ดใช่ไหม อ่าประมาณนี้ก็ยังไม่ได้คูณนะครับนะประมาณนี้นะแล้วก็ไต้มู่ไป๋เนี่ยอีกรอบหนึ่งครับกดธรรมดาอีกรอบหนึ่งจะสามารถใช้ไต้มู่ไป๋ได้ ปึ๊บอ่าโอเคอ่าเราปลดล็อกไต้มู่ไป๋ครับไต้มู่ไป๋เนี่ยมีเอฟเฟกต์ก็คือมีอัตราได้รับรางวัลสี่เท่าของช่องปัจจุบันก็คือถ้าเป็นตัวของออสการ์เนี่ยมันจะเป็นสองเท่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเล่นไต้มู่ไป๋เนี่ยจะเป็นสี่เท่าเดี๋ยวเรามาลองกดแบบคูณห้าครับโอกาสของเราคือสี่สิบสี่ครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่ามันจะได้ของแบบว่าสี่เท่าเนี่ยเยอะไหมเฮ้ยเมื่อกี้มันกดขึ้นคูณสี่หรือเปล่า เอาอย่าบอกว่าคูณสี่ไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยนะ เมื่อกี้มันขึ้นคูณอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจโอเคไม่ใช่เราได้อันนี้นะผมนึกว่ามันคูณสี่โอเคยังไม่ได้คูณสี่นะ นะครับโอเค อ่า อันนี้ก็ยังไม่ได้คูณ เอ้ย ได้คูณสี่ สังเกตครับ เราตกอันนี้ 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 แล้วเราก็ตกอันนี้ ได้คูณสี่ครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยทีเดียวอ่ะ สามสิบสี่อันน่ะ ไอ้สามสิบสองอันนะครับ โอ้โห ถ้ามันไปตกตาเทพตัวนี้นะ ได้สองร้อยชิ้นเนี่ย ได้ตาเทพสองอันนะ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยสองชิ้นนะครับ สองหีบนะ เฮ้ย ได้แล้วครั้งหนึ่งครับ โอเค มา ป้าบเข้าไปอีกรอบนึง โอ้โห เชี่ย ได้หีบครับเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นสีตรงนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย สีฟ้าครับ เราได้หีบมาครับ คูณสี่ครับ สี่ชิ้น แล้วก็ได้ไอตัว อ่ากล่องหยกระดับตำนานมาหนึ่งชิ้นครับ โอ้โห มันตกอันนี้ครับ คูณสี่โอ้ ถ้ามันไปตกตาเทพนะ บันเทิงครับ เฮ้ย ไต้มูไปว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ทำไมโอกาสออกแต่ละทีมัน มันลุ้นกว่าออสการ์วะ โอเค อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับ กดไปต่อ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไร เรามีโอกาสได้ตาเทพไหม ปึ๊บเข้ามาครับ โอ้โห หน้ามันจะคูณสี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้ครับ ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรครับ อืม ถ้ามันคูณสี่อันนี้นะ ได้สองชิ้นนี่คือถือว่าคุ้มเหมือนกัน กดไปอีกครับ เรามีโอกาสอีกสิบครั้ง โอ้โห มันไม่ได้คูณสี่ มันได้อีกอันเดิม เฮียเอ้ย ตาเทพสักหน่อยไหมพี่ชาย ตาเทพไม่มีแล้ว โอเค ยังไม่คูณเนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดทีละรอบครับคราวนี้ โอเค แสดงว่าเราได้คูณสี่ สองครั้งครับ ในการกดประมาณ สี่สิบสี่ ครั้งนะ ก็ถือว่า โอ้โห มันลุ้นน่ะ มู่ไปคูณสี่ทีคือรวยอะครับ อ่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอรับของแล้วก็ไปดูของรางวัลนะว่ามันจะแบบว่าได้ของเยอะแบบพอๆกับออสการ์หรือว่าแบบได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าจากที่ผมดูเนี่ยมันคูณสี่ สองอันเนี่ย โอ้โห ของนี่บานตะไทยเลยครับ แต่ว่าอ๋อเราเราได้ตาเทพหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ได้ตาเทพที่ได้จากการเล่น สี่สิบ ครั้งใช่ไหมครับ อ่า สรุปก็คือพอพออ่าอันนี้เราได้คูณสี่ตัวนี้นะครับ เก้า ครั้ง ไอเราได้คูณสี่อันนี้หนึ่งครั้งใช่ไหม แต่ว่าออสการ์เนี่ยมันได้แปด แต่ว่า ไอ ดี เล่นใต้มูไปเนี่ยได้เก้า ก็ได้เยอะกว่านะ แล้วก็ไอตัว อี เอ็กซ์ พี เนี่ยของออสการ์ได้ เก้าสิบเก้า แต่ว่าไต้มู่ไปได้ เก้าสิบสาม นะประมาณนี้ แล้วก็เศษอันนี้ครับ เศษตัวหินทิพย์เนี่ยตัวของออสการ์เนี่ยได้ประมาณ สองร้อย แต่ว่าตัวของไต้มู่ไปเนี่ยได้ประมาณ สามร้อย ครับ ก็ถือว่าเยอะกว่า หนึ่งชิ้นนะประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมากดกล่องอันนี้ครับ เก้า ชิ้นนะ เอาของแดงเพียบเลยครับ เหลือเชื่อครับของแดงเพียบเลย โอเค แล้วก็ได้ตาเทพแล้วก็ได้อันเนี้ยรวมๆห้าชิ้น แต่ว่าอันเนี้ยได้ห้าชิ้นเท่ากับตัวของออสการ์นะ แสดงว่าออสการ์เนี่ยก็ได้ตัวเนี้ยมาเป็นชิ้นเนี่ยเยอะกว่านะ เพราะว่าโดยโดยรวมเนี่ยได้ห้าชิ้นเท่ากัน สรุปแล้วเนี่ยของก็พอๆกันนะครับเนาะ ก็เอาตรงๆนะมันขึ้นอยู่กับดวงด้วย แต่คราวเนี้ยมันจะมีอีก ไอ ดี ที่ผมอยากทดสอบครับ ผมอยากทดสอบตัวของถังซาน เพราะว่าถังซานอ่ะในมุมมองของผมนะ ผมคิดว่าถังซานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ของอ่ะ แบบว่าอารมณ์ประมาณ ดีกว่าของแบบออสการ์แล้วก็มู่ไป เพราะว่ามู่ไปกับออสการ์น่ะมันมีโอกาสได้สองเท่ากับสี่เท่าใช่ไหมแต่มันถ้ามันตกไปของไม่ดีอ่ะมันจะได้ของน้อยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นถังซานอ่ะถังซานเนี่ยมันกดตกปุ๊บมันจะได้ของข้างหน้าสองของข้างหลังสองใช่ไหมแล้วมันจะ reset item ใหม่ไปเรื่อยๆโอกาสที่มันจะได้ตาเทพหินตีบวกหรือว่าของที่มันเป็นอุปกรณ์ไอตัว item แล้วก็ไอตัวกระดูกวิญญาณเนี่ยมันมีโอกาสเยอะกว่านะผมก็เลยรู้สึกว่า ส่วนตัวคิดว่าถังซานเนี่ยน่าจะดีที่สุดโอ้โหได้มาเลยครับอันแรกเลยครับหีบมายาครับโอเคอ่าแล้วก็เดี๋ยวกดเป็นออสการ์ครับแล้วก็กดคูณห้าไปนะ โอเคไม่ได้คูณสองนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะกดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นตัวของมู่ไปนะ โอเคมู่ไปครับแล้วก็กดอีกสองครั้งจะปลดล็อกถังซานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมากดถังซานสี่สิบเอ็ดครั้งครับโอเคถังซานปลดล็อกสังเกตครับเอฟเฟกต์ของถังซานคือมีอัตราได้รับรางวัลช่องที่หนึ่งด้านหน้านะครับแล้วก็ช่องที่สองนะครับแล้วก็ช่องที่หนึ่งด้านหลังแล้วก็ช่องที่สองด้านหลังเพราะฉะนั้นมันจะได้แบบว่าอารมณ์ประมาณห้าชิ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถังซานเนี่ยถ้าเรากดไปโดนที่มันแบบว่าเป็นพวกอันนี้ใช่ไหมผมผมกดตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันได้เอฟเฟกต์พอดีมันจะได้ของข้างหน้าสองชิ้นก็คือเราจะได้ตาเทพมาเลยเห็นไหมแล้วก็ของข้างหลังสองชิ้นแล้วพอได้ของข้างหลังกับของข้างหน้าเนี่ยมันจะ reset ในส่วนของ item เนี่ยเป็น item ที่มันเป็นชุดใหม่ด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าถังซานเนี่ยน่าจะดีที่สุดอันนี้ในความคิดผมนะนะเดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันครับว่าโอกาสที่มันจะได้เนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนกดไปห้าครั้งครับ โอเคของก็ยังเกลือครับอันนี้คือเป็นห้าครั้งแบบว่าไม่ได้แบบว่าข้างหน้าข้างหลังนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราเล่นถังซานครับผมว่าผมว่าถ้าเราเล่นถังซานอ่ะเราต้องกดทีละครั้งเว้ยเพราะว่าถ้ามันตกตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมมันจะได้ของตรงนี้ตรงนี้มันก็จะได้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรากดห้าครั้งเมื่อกี้มันมีของซ้ำกันสองอันน่ะเออถ้าถ้าเป็นถังซานเนี่ยผมว่ากดทีละครั้งลุ้นกว่า เออเออถังซานเนี่ยแบบอันเดียวไปเลยครับแบบอันเดียวไปเลย เดี๋ยวมาดูทีเดียวครับว่ามันจะได้คูณห้าไหม เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันจะตกอ่าเนี่ย เป็นไง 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 ของจริงครับ ของจริงผมบอกเลย ถังซานกดทีเดียวเฟี้ยวได้ครับ โอกาสได้ห้าชิ้นครับ สังเกตผมตกตรงนี้ใช่ไหมสังเกตครับ มันตกตรงนี้ มันได้ตัวนี้ตัวนี้ มันได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งไอ้ข้างหลังเนี่ย อันข้างหลังอันที่สองเนี่ยมันเป็นตาเทพไง ผมว่าแล้วถ้าเล่นถังซานเนี่ยเราต้องกดทีละครั้ง เออ ต้องกดทีละครั้งครับ เพราะว่าถ้าเรากดแบบห้าครั้งอ่ะรวดเดียวอ่ะ ถ้ามันตกตรงนี้กับตรงนี้สองชิ้นใช่ไหม อ่ะแล้วมันก็จะได้ตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นถังซานต้องกดทีละชิ้นครับ เชี่ยตาเทพมาครับ ของจริง เนี่ย เป็นไง ถังซานครับ เราตกตรงไหนวะ เราตกตรงนี้ครับ แล้วเราได้ตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เป็นไง เป็นไง ได้เศษมาอีกห้าสิบเศษครับ เป็นไง เราตกตรงนี้ไงตอนนั้นเราก็ได้ตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยสังเกตครับ แล้วถ้าเราเล่นถังซานอ่ะ มันได้ของห้าชิ้นอ่ะ พอเราได้ปุ๊บเนี่ย มันจะ reset ของใหม่ ผมว่าถังซานดีที่สุดครับ ถ้าสรุปโดยรวมคือถังซานดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดเพราะว่ามันสามารถ reset ของได้ด้วย กดทีละครั้งดีสุดครับถังซาน โอ้โห ตาเทพสองชิ้นมาครับ ของจริงครับ โอ้ผมอยากได้หินตีบวกเลเวลยี่สิบเอ็ดครับตรงนี้ อ่าเนี่ย เป็นไง เป็นไง ตกตรงนี้ใช่ไหม ตกตรงนี้ได้ตรงนี้ ตรงนี้ ได้ตรงนี้ ตรงนี้ ได้เศษห้าสิบชิ้น สองเศษ รวมเป็นหนึ่งร้อย ได้หินทิพย์อีกหนึ่งเศษ ห้าร้อยเพชรที่เรากดได้อีหินสองอันนี้รวมกัน สองหมื่น เพชรครับ เป็นไง ไม่จำเป็นต้องกดคูณสองอ่าออสการ์หรือว่าไม่จำเป็นต้องกดคูณสี่ของไต้มู่ไป๋ครับ ผมว่าถังซานคุ้มสุด ถังซานคุ้มสุดเลยนะครับ รอลุ้นเอาเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยโอกาสออกโคตรเยอะครับ เราออกมาสามครั้งแล้วนะ ได้ทั้งตาเทพได้ทั้งหินทิพย์ครับ สุดครับ สุดๆไปเลย โอเค เงียบแล้วเงียบแล้ว เดี๋ยวเรารอลุ้นอีกทีนึง อ้าว เป็นไง เราตกตรงนี้ครับ เราได้ตาเทพห้าสิบเศษ ได้อันนี้ ได้อันนี้อีกหนึ่งเศษครับ เห็นไหม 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 ได้หินทิพย์หนึ่งอ่าหนึ่งหมื่นเพชร แล้วก็ได้ไอตัวห้าสิบเศษเนี่ย เท่ากับหนึ่งหมื่นเพชร สองหมื่นเพชรครับ ของจริง ถังซาน ผมบอกเลยเหลือๆ ถังซานโนหนึ่งครับ มา เอาอีกสักหน่อยไหมพี่ ตาเทพอีกอันนึงมา อีกอันนึงหน่อยมา ตาเทพผมถึงบอกไงว่าถังซานอ่ะ มันมีโอกาสได้ของข้างหน้าสอง ของข้างหลังสองอ่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะได้พวกตาเทพพวกอะไรอย่างเงี้ย โอกาสมันเยอะ เพราะว่าถ้าเราไปเล่นออสการ์หรือว่าเล่นไต้มู่ไปอ่ะ คืออย่างที่บอกครับ คือมันได้คูณสี่ก็จริง แต่ว่าโอกาสที่มันจะได้ไอเทมที่มันดีๆอ่ะน้อยมาก แต่ว่าถังซานอ่ะโอกาสที่มันจะกระจายความเสี่ยงไปข้างหน้ากับข้างหลังอย่างละสองอ่ะมันเยอะนะครับ เมื่อกี้เราตกตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันได้คูณเนี่ยเราก็ได้ตาเทพอีกชิ้นหนึ่งนะ เอาอีกสักหน่อยพี่ อีกสักอันมา เอ้ยเชี่ยถ้ามันตกตรงนี้แล้วมันคูณนะเนี่ยถ้ามันได้ของเอฟเฟกต์มันจะได้ตาเทพอีกหนึ่งชิ้นเลยครับ อีกสามครั้งครับ โอ้โหมันตกตรงนี้สองรอบอ่ะ ได้ตาเทพหน่อย โอเค อ่าโอเคผมมองว่าตอนเนี้ยถังซานนะครับ ได้เยอะกว่าไต้มู่ไปแล้วก็ได้เยอะกว่าออสการ์แน่นอนนะครับตอนนี้นะ เออ ตอนนี้คือได้เยอะกว่าแน่นอนดูแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูของเลยเดี๋ยวมาดูของเลย เป็นไงอันนี้ได้เจ็ดชิ้นใช่ไหมถ้าเป็นออสการ์ได้แปดถ้าเป็นไต้มู่ไปได้เก้าใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ได้เจ็ดครับแต่ว่าตาเทพได้มาฟรีๆสองชิ้นครับได้อันนี้อีกหนึ่งชิ้นรวมกันเป็นทั้งหมดตาเทพสามชิ้นได้อันนี้สามร้อยเศษเท่าไต้มู่ไปครับได้ตัว อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยสิบหกซึ่งเยอะกว่าไต้มู่ไปแล้วก็เยอะกว่าออสการ์ครับโดยรวมแล้วเนี่ยตัวของถังซานเนี่ยได้เยอะกว่าครับได้เยอะกว่าเยอะกว่าเลยนะเนี่ยสามชิ้นครับผมทำร่างเทพสองได้หนึ่งตัวคิดดูดินะครับอันนี้ล่ะได้เจ็ดชิ้นครับถ้าเป็นตัวของถังไอ้ถ้าตัวของมู่ไปแล้วก็ออสการ์เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณห้าชิ้นทั้งสองตัว ถังซานได้เจ็ดชิ้นครับเชียของจริงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดนะถ้าเป็นผมอ่ะในกิจกรรมนี้ส่วนตัวผมอ่ะของที่ดีที่สุดสำหรับผมอ่ะมันจะเป็นตัวของหินตีบวกเลเวลยี่สิบเอ็ดนะได้ดีกว่าตัวของอันนี้อีกนะครับแล้วก็ได้ดีกว่าอันนี้อีกด้วยซ้ำนะครับหินตีบวกเลเวลยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็สองอันนี้จะทำให้เราเนี่ยไปได้ไกลมากเลยนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันสรุปโดยรวมตัวละครถังซานคุ้มค่าที่สุดในเกมนั่นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ